สวัสดีครับทุกคนผมแซมหนุ่มโบราณนะครับ วันนี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับบรรยากาศที่สดชื่นมากๆเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกมาโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็เห็นน้ำ เจิ่งนองพื้นดินชุ่มฉ่ำไปเลยนะ เมื่อคืนหลับสนิทนะครับ หลับสนิทพอตื่นขึ้นมาก็อากาศก็สดชื่นมากๆเลย มันก็มี มองไปไกลๆนะ มันก็มีหมอก ตื่นขึ้นมาก็มีน้ำค้างที่อยู่ตามกิ่งไม้นะครับ ไปเดินไปก็ไปเห็นไก่ พาลูกหากินพาอะไรอย่างนี้นะครับ ธรรมชาติอยู่กับ เสียงจิ้งหรีดเลไลเสียงจักจั่นอะไรพวกนี้ ทำให้สดชื่นมากๆเลย นะครับ พวกกระรอกกระแตก็กระโดด ตามกิ่งไม้นะครับอยากให้ทุกคนมาเห็นก็เลยบันทึกวิดีโอนี้ไว้นะครับ ส่งต่อให้กับคนที่ติดตามผมนะครับ ได้ ชมบรรยากาศสดชื่นแบบนี้ คือมันดีมากๆเลยนะครับ ที่ นครศรีธรรมราชจังหวัดของภาคใต้ ที่ทุกคน บางคนกลัวภาคใต้ เพราะว่าอาจจะเห็นข่าว ที่เขา มีการระเบิดถือปืนอะไรกันพวกนี้ ผู้ก่อการร้ายนะครับ แต่ว่า นั่นเป็นแค่ข่าวนะครับ มันก็มีบางส่วนบางพื้นที่ที่ยังมีความเป็นธรรมชาติของไทยเราอยู่นะครับ ของไทยเรา เหมือนกับย้อนไปสมัยพระเจ้าตาก ที่ กอบกู้ทุกอย่างรวมเป็นหนึ่งเดียว มันก็ยังคงมีธรรมชาติแบบนั้นอยู่นะครับ มันไม่ใช่พื้นที่ที่จะเป็นอันตรายเสมอไปนะครับ ช่วงนี้ ผมมี ความสุขนะครับ กับธรรมชาติแบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นที่ไหน ที่จะสดชื่นแบบนี้ ตื่นขึ้นมา ทำอาหารกิน อยู่กับธรรมชาติแบบนี้มันมีความสุขมากนะครับ ก็ให้ทุกคนดูธรรมชาติไปเลยนะครับ สวยงามมากๆ ตอนนี้ก็จะประมาณ 7 โมง จะเข้า 8 โมงแล้ว แสงแดดก็จะเริ่ม สาดส่องมาจาก ป่ายาง ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของบ้านนะครับ สาดขึ้นมา ก็จะผ่านกิ่งไม้ไปราวๆประมาณ 10 โมง เพราะว่ายอดไม้สูงมากนะครับ กิ่งยางผลัดใบร่วงหล่น แล้วก็นำมาทำเป็นฟืนนะครับ เป็นฟืนเพื่ออะไร เพื่อที่จะ ไล่ยุงในตอนกลางคืน อยู่กับธรรมชาติจริงๆตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีเงินทอง ถ้าเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็สามารถอยู่ได้ในนี้ แต่ เงินทองก็จำเป็นส่วนหนึ่ง ผมไม่ได้บอกว่าไม่จำเป็นนะครับ แต่ ความสุขได้จากธรรมชาติคือมันเป็นอะไรที่ ชีวิตนี้มัน มีความสุขนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงก็คืออยากให้ดูธรรมชาติก็แล้วกัน คือ ธรรมชาติมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่า อยากจะ ดูความธรรมชาติก็ ให้กดติดตามผมไว้นะครับ ผมก็จะอยู่กับธรรมชาติตลอด แล้วก็ช่องนี้ก็จะ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นด้านบวก ด้านบวก บวกตลอดบวกยังไงก็คือ จะไม่มีคำดราม่าด่าทอกัน ตึงเครียดอะไรในช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะ มีแต่ความสุขดูแล้วจะมีแต่ความฮา ไม่มีด้านลบอะไรในชีวิต ชีวิตนี้จะมีความสุขนะ ฝากทุกคนกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่กับผมแซมนมโบราณ วันนี้ขอลาไปกับฉากธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับผม ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย